ฝ่ากระแสรถยนต์ไฟฟ้า 100% มาแรง ค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่นอย่าง Honda ที่ยังเน้นขายรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน ยังไม่ถอยง่ายๆ เปิดตัว Accord eHEV ใหม่อย่างเป็นทางการ ในราคาเริ่มต้น 1,529,000 บาท พร้อมระบบ Full Hybrid eHEV และ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ประกาศราคา Honda Accord eHEV ใหม่อย่างเป็นทางการ โดยราคารุ่น eHEV E อยู่ที่ 1,529,000 บาท รุ่น eHEV EL ราคา 1,669,000 บาท และรุ่น eHEV RS ราคา 1,799,000 บาท ยกระดับ Line Up eHEV ของ Honda ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดย Honda Accord eHEV ใหม่ โดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ต สะท้อนความหรูหราทั้งภายในและภายนอก สมรรถนะการขับขี่ทรงพลังด้วยระบบ Full Hybrid eHEV ในทุกรุ่นย่อย ให้กำลังสูงสุดจากเครื่องยนต์เบนซินความจุ 2.0 ลิตร ที่ 145 แรงม้าที่ 6,100 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 182 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที และมอเตอร์ไฟฟ้า 181.5 แรงม้าที่ 5,000 ถึง 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร ที่ 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที และประหยัดน้ำมันถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร มั่นใจยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย นอกจากนี้ยังมาพร้อมหลากหลายเทคโนโลยีอันล้ำสมัย เพื่อความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง อาทิ Google Built-in ปุ่ม Experience Selection Dial ที่เลือกปรับได้อย่างง่ายดาย ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารแบบปรับเฉดสีได้ ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display สวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงอารมณ์การขับขี่ด้วยไฟฟ้า โดยมีการเพิ่ม Charge Mode เข้ามาเป็นครั้งแรกใน Accord อีกทั้งมั่นใจด้วยหลากหลายเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยล้ำสมัยอื่นๆ อาทิ ถุงลม 8 ตำแหน่งในทุกรุ่นย่อย ไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว เซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุด และหลัง 4 จุด เป็นต้น มาพร้อม Honda Exclusive Care ให้ลูกค้าขับ Honda Accord eHEV ใหม่ได้อย่างมั่นใจและอุ่นใจ ประกอบด้วยฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี ได้รับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบ 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง อีกทั้งฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ ค่าแรง ค่าอะไหล่ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร และฟรี Honda Ultimate Care ขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงอีก 2 ปี หรือ 40,000 กิโลเมตร กับข้อเสนอดอกเบี้ย 0.29% พร้อมเปิดให้ลูกค้าสัมผัสกับ Honda Accord eHEV ใหม่ พร้อมทดลองขับได้ที่โชว์รูม Honda ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป Honda Accord eHEV ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยระบบ Full Hybrid eHEV ในทุกรุ่นย่อย โดยระบบสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการทำงานให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์การขับขี่ได้อย่างชาญฉลาด ประกอบไปด้วยการทำงานของโหมดการขับขี่ 3 โหมดได้แก่ โหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โหมดการขับขี่ด้วยระบบไฮบริด และโหมดการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์ นอกจากนี้ในขณะลดความเร็ว ระบบจะเปลี่ยนพลังงานที่เกิดขึ้นจากการลดความเร็วนั้นให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และชาร์จกลับไปยังแบตเตอรี่ นอกจากนี้ผู้ขับขี่ยังสามารถเข้าถึงอารมณ์การขับขี่ด้วยไฟฟ้า และสวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณคอนโซลกลาง ที่ได้รับการพัฒนาโดยเพิ่ม Charge Mode เข้ามาเป็นครั้งแรกใน Accord ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นในทุกมิติ ผสานความหรูหราสง่างาม และความสปอร์ตไว้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารกว้าง ครบครันด้วยเทคโนโลยี และฟังก์ชันการใช้งานเพื่อความสะดวกสบาย และสะท้อนภาพลักษณ์อย่างมีระดับ อาทิ Google Built-in ปุ่ม Experience Selection Dial ที่เลือกปรับได้ดั่งใจ ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารแบบปรับเฉดสีได้ ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head-Up Display ขนาด 11.5 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว แบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และรองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri และ Android Auto มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ช่องเชื่อมต่อ USB Type-C 4 ตำแหน่ง อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย เป็นต้น ครั้งแรกในโลกกับรุ่น eHEV RS ที่เสริมความสปอร์ตพรีเมียมอีกขั้นในดีไซน์ Exclusive รอบคัน มาพร้อมหลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบพาโนรามา ไฟเลี้ยวด้านหน้าและด้านหลังแบบ LED Sequential และระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ พร้อม Honda Smart Key Card เป็นต้น Honda Accord eHEV ใหม่ ทุกรุ่นย่อย มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ประสานการทำงานของกล้องมุมกว้างด้านหน้า และเรดาร์ในการตรวจจับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยาน และคนเดินถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีฟังก์ชันการทำงานหลักๆ ดังนี้ ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ หรือใหม่ ครั้งแรกใน Accord กับระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ เฉพาะรุ่น eHEV RS ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน และปรับองศาของแสงไฟเพื่อลดการรบกวนรถด้านหน้าและคนเดินถนน ใหม่ครั้งแรกใน Accord กับระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ พร้อมด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยล้ำสมัย และเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่อื่น ๆ อาทิ ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว ระบบเพิ่มความเสถียรและความคล่องตัวในการขับขี่ ถุงลม 8 ตำแหน่งในทุกรุ่นย่อย เซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุด และหลัง 4 จุด ระบบช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัย ไฟเตือนเบาะนั่งด้านหลัง ระบบเตือนการคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารด้านหน้า และระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารด้านหลัง ระบบควบคุมเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสาร และเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงรบกวนจากพื้นถนน อีกทั้งเทคโนโลยีเพื่อการเชื่อมต่อล้ำสมัย เพื่อเชื่อมผู้ใช้งานกับรถให้เป็นหนึ่งเดียว อาทิ ใหม่ ครั้งแรกของรถยนต์ Honda กับฟังก์ชันการอัปเกรดซอฟต์แวร์ Over the Air ช่วยผู้ใช้รถไม่เพียงสามารถอัปเดตระบบ Infotainment แต่ยังสามารถอัปเดตการทำงานของ ECU จากทางไกลได้ และใหม่ ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect มาพร้อมเทคโนโลยี Digital Key เป็นครั้งแรกของรถยนต์ Honda เป็นต้น Honda Accord eHEV ใหม่ มาพร้อมสีภายนอกให้เลือก4สีได้แก่ สีขาวมุกแพลตินัม สีเงินลูน่าเมทัลลิก สีเทาเมเทียรอยเมทัลลิก และสีดำมุกคริสตัล พร้อมภายในสีดำ และสีดำตกแต่งด้วยด้ายสีแดง เฉพาะรุ่น eHEV RS สำหรับสีขาวมุกแพลตินัมเพิ่มเงิน 14,000 บาท และสีดำมุกคริสตัลเพิ่มเงิน 10,000 บาท ยกระดับความสปอร์ตพรีเมียมอีกขั้น ด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Modulo ที่มาพร้อมแนวคิด The Premium Sedan โดยมีไอเทมอุปกรณ์ตกแต่งให้เลือก อาทิ คิ้วบันได Dynamic LED ราคา 6,500 บาท ชุดโลโก้ Accord และ H-Mark หลังคาสีดำ ราคา 1,500 บาท คิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้า ราคา 2,200 บาท ชุดฝาปิดจุกลม H-Mark ราคา 850 บาท และฟิล์มกันรอยบริเวณขอบประตู ราคา 1,200 บาท หรือเลือกตกแต่งในรูปแบบแพ็กเกจ ชุดตกแต่งรอบคัน ได้แก่ Aero Smart Package ราคา 29,990 บาท ประกอบด้วยสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง และสเกิร์ตข้าง Aero Sport Package ราคา 39,500 บาท สำหรับรุ่น eHEV E และ eHEV EL ประกอบด้วยสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้าง และสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต ฟิล์มแพ็กเกจราคา 1,700 บาท ประกอบด้วยฟิล์มกันรอยบริเวณที่เปิดประตู และฟิล์มกันรอยกันชนหลัง ลูกค้าที่สนใจสามารถสัมผัสกับ Honda Accord eHEV ใหม่ ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือแชทกับที่ปรึกษาการขายทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ honda.co.th หรือติดต่อศูนย์บริการข้อมูล Honda 24 ชั่วโมง โทร 0 2341 7777